พระพุทธเจ้าผู้เป็นาศาสดาเอกของโลกเสนอตอนที่77เรื่องแจ้งข่าวปรินิพานและมันละปามโมก8เวลานั้นพวกเจ้ามันลกกะกษัตริย์ประชุมกันที่สันทาคารเรื่องการจะปรินิพานของพระพุทธองค์พระอนุน เข้าไปยังสันถาคารบอกจ่เจ้ามาลกษัตริย์เมืองกุสินาราว่าบัตรนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จปรินิพพานแล้วท่านทั้งหลายจงสำคัญการอันควรในบัตรนี้เถิดเจ้ามันละโอรสสุนิสาและประชาบดีฟังคำของท่านพระหนุนแล้วบังเกิดความเสียพระไทยเปี่ยมด้วยโทมนัสประคองพระหัตถ์คร่ำครวญรำพันว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าปรินิพานเร็วนักพระองค์ผู้มีจักสูตในโลกอันตรธานเสียเร็วนักพวกเจ้ามันละกษัตริย์ก,กรุงกสินารารับสั่งกับพวกราชบุุษว่าพวกท่านจงเตรียมของหอมดอกไม้เครื่องดนตรีทุกชนิดและผ้าห้าร้อยผืนให้พร้อมแล้วถือเอาของหอมดอกไม้เสด็จไปยังสารวันมีเหล่าราชบริพารถือเครื่องดนตรี พร้อมด้วยผ้าตามเสด็จเมื่อถึงสารละวันพวกเจ้ามันละเสด็จเข้าไปยังสริระของพระผู้มีพระภาคเจ้ากระทําสาการะบูชาพระสรีระของพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยของหอมดอกไม้การฟ้อนรำขับร้องประโคมแล้วรับสั่งให้ดาดเพดานผ้าตกแต่งโรงพิธีมณฑลอย่างวันนั้นให้ล่วงไปด้วยประกาศราชนี พวกเจ้ามันละกรุงกุสินาราสักการะบูชาพระสริระของพระผู้มีพระภาคเจ้าให้ล่วงไปถึงหกวันครั้นถึงวันที่เจ็ดพวกเจ้ามันละเมืองกุสินารามีพระดําริว่าจักเชิญพระสรีระของพระผู้มีพระภาคเจ้าไปถวายพระเพลิงทางทิศใต้ของพระนคร สมัยนั้นมันละปาโมกแปดองค์สะสงเกล้าวแล้วนุ่งผ้าใหม่ดำริว่าเราจะยกพระสริระของพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ไม่อาจจะยกขึ้นได้พวกเจ้ามันละกุสินาราได้ถามท่านพระอนุรุทธะว่าอะไรเป็นเหตุอะไรเป็นปัจจัยมันละปาโมกแปดองค์นี้จึงไม่อาจยกสริระของพระบรมศาสดาข,ขึ้นได้ พระอนุรุทธะกล่าวว่าพวกท่านมีความประสงค์อย่างหนึ่งแต่พวกเทวดามีความประสงค์อีกอย่างหนึ่งเจ้ามันละถามว่าพวกเทวดามีความประสงค์เช่นไรพระอนุรุทธะกล่าวว่าพวกท่านมีความประสงค์จักเชิญพระสรีระของพระผู้มีพระภาคเจ้าไปถวายพระเพลิงทางด้านทิศใต้ของพระนครแต่เทวดามีความประสงค์ว่าจากเชิญ ไปทางทิศเหนือเข้าสู่พระนครโดยทวารทิศเหนือเชิญไป่ามกลางพระนครอ,ออกโดยทวารทิศต,ตะวันออกแล้วถวายพระเพลิงพระสรีระของพระบรมศาสดาที่มกุฏพันธนาเจดีของพวกเจ้ามันละทางทิศตะวันออกของพระนครเจ้ามันละกล่าวว่าขอให้เป็นไปตามความประสงค์ของพวกเทวดาเถิด สมัยนั้นกรุงกุสินาราดาราดาษไปด้วยดอกมณฑารพพวกเทวดาและพวกเจ้ามันละก,กุสินารากระทําการสักการะบูชาพระสรีระของพระพรมศาสดาด้วยการฟ้อนรำขับร้องประโคมดนตรีและดอกไม้ของหอมทั้งที่เป็นทิพย์ทั้งที่เป็นของมนุษย์เตรียมการอันเชิญพระสรีระของพระพุทธองค์ไปถวายพระเพลิงย่งมกุฏพันธนาเจดีย์ ตามความประสงค์ของหล่าเทวดานางมันลิกาภรยาของพันธุลเสนาบดีทราบว่าเหล่ามัลป่าโมกกำลังจะเชิญพระสริระของพระผู้มีพระภาคเจ้าผ่านมาทางเรือนของนางจึงดําบริว่าเราจักบูชาพระพุทธองค์ด้วยเครื่องประดับมารดาประสาทคิดดังนี้แล้ว นางสั่งให้บริวานทำความสะอาดมหาาดาประสาทให้ชำระด้วยน้ําหอมและววางเตรียมไว้หน้าประตูเรือนเมื่อป่าโมกอัญเชิญพระสรีระของพระบรมศาสดาผ่านมาถึงประตูเรือนนางมลลิกากล่าวว่าขอท่านจงวางพระสรีระของพระองค์ลงก่อนเราประสงค์จะบูชาพระบรมศาสดา ด้วยเครื่องประดับนี้นางมลิกาวางมหาลดาประสาทนั้นทาบลงบนพระสรีระของพระพุทธองค์ตั้งแต่พระเศียรจนถึงพระบาทพระสรีระของพระพุทธองค์ซึ่งมีพระชวีด,ดุดทองเมื่อประดับด้วยมหาลดาประสาทแล้วรุ่งเรืองยิ่งนักนางมลิกาเห็นดังนั้นแล้วมีจิตผ่องใสตั้งความปรารถนาว่าข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าตราบใด ที่ข้าพระองค์ยังเวียนไหวอยู่ในวัตะสงสารตราบนั้นสริระของข้าพระองค์จงเป็นเสมือนหนึ่งสวมใส่เครื่องประดับนี้อยู่เป็นนิเถิดมันลับป่าโมกยกสริระของพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยเครื่องประดับมหาร,ราดาประสาสตออกทางประตูทิศต,ตะวันออกวางพระสริระของพระผู้มีพระภาคเจ้าลงณมกุฏพันธนะเจดี ทางเบื้องทิศตะวันออกของพระนครพวกเจ้ามันละได้ถามพระอนุลว่าพวกข้าพระเจ้าจะพึงปฏิบัติต่อพระสรีระของพระตถาคตเช่นไรพระอนุลกล่าวว่าพวกท่านพึงปฏิบัติต่อพระสรีระข,ของพระตถาคตเหมือนอย่างที่ปฏิบัติต่อสรีระของพระเจ้าจากักรพรรดิฉะนั้นพวกเจ้ามันละถามว่าก็เขาปฏิบัติต่อสรีระของพระเจ้าจากักรพรรดิเช่นไร พระอนุนตอบว่าเขาห่อพระสรีระของพระเจ้าจักรพรรดิด้วยผ้าใหม่ซับด้วยสำลีและห่อด้วยผ้าใหม่โดยอุบายนี้ห่อสรีระของพระเจ้าจักรพรรดิด้วยผ้าห้าร้อยผืนเชิญพระสรีระลงในรางทองอันเต็มด้วยน้ำมันหอมครอบด้วยรางทองอื่นแล้วสร้างกิจการทานด้วยไม้หอมทุกชนิดถวายเพลิงสรีระของพระเจ้าจักรพรรดิ สร้างสถูปของพระเจ้าจักรพรรดิไว้ที่ทางสีแพรง่งเขาปฏิบัติในสริระของพระเจ้าจักรพรรดิด้วยประการชนีพวกท่านพึงปฏิบัติในพระสริระของพระตถาคตเหมือนที่ปฏิบัติต่อสริระของพระเจ้าจักรพรรดิเช่นกันพึงสร้างสถูปพระตถาคตไว้ในหนทางใหญ่สีแพรง่งชนเหล่าใดจักบูชาด้วยดอกไม้ของหอมจักทำการอภิวาทหรือ จากยังจิตให้เริ่มใสในพระสุูปนั้นข้อนั้นจักเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขใจชนเหล่านั้นตลอดกาลนานพวกเจ้ามลกษสัตริย์จึงรับสั่งกับพวกราชบุรุษว่าถ้าอย่างนั้นพวกท่านจงเตรียมสำลีและผ้าไว้ให้พร้อมเถิดพวกเจ้ามันละได้ห่อพระสรีระของพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยผ้าใหม่ซับด้วยสำลีแล้วห่อด้วยผ้าใหม่ โดยอุบายนี้ห่อพระสรีระของพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยผ้าห้าร้อยผืนแล้วเชิญลงในรางทองอันเต็มด้วยน้ำมันหอมครอบด้วยรางทองอื่นสร้างกิตกาทานด้วยไม้หอมทุกชนิดแล้วจึงอัญเชิญพระสรีระของพระผู้มีพระภาคเจ้าขึ้นสู่จิตกาทาน